อาหารเช้าพี่น้องเอ้ยลาบเนื้อ สบายดีตอน
สวยเจ็ดโมง
เจ็ดแปดโมง
เช้าสามสิบเจ็ดโมงเช้าปลายนาที
เจ็ดโมงสี่สิบปลายพี่น้องเอ้ย
สี่
ฮะ
ฮะ
แปดโมงเหรอ
กินข้าวเช้า
แปดโมงสี่สิบแหละตะกี้เป็นโมงสิบแปด
เจ็ดโมงสี่สิบ
เจ็ดโมงสิบแปด
ตอนนี้เจ็ดโมงสี่สิบเป็นบ่ เจ็ดโมงสี่สิบประมาณแปดโมงเนาะ
เจ็ดโมง
แปดโมงยังนะ
เจ็ดโมงสิบแปดคือเบิ่งนะ
ฮะ
เจ็ดโมงสิบแปดไปถ้าเบิ่งตอน
อ่ะกินกิน
กินกินกิน
สบายดีป่าลุ
กินอาหาร
ง
สบายดีป่ะ
สวัสดีพี่น้อง
มาเด้อแม่น้ำ
เด้อเด้อ กินข้างหลังก็ได้ ไข่ติดนะทั้งเนื้อขุนไข่ได้ไหม ของห้ามหน่อยได้ขีดใช่นะ แน่นอน
มันขีดมันขีดยัง
อืม มันเอาโชว์มาขีดใส่คันน่ะ แล้วแม่ก็มาขีดใส่
กินข้าวพี่น้องเอ้ย
เขาติดมือ
ไปเล่นดินในซ้าย
เอาเอาติดเองมาค่ะ
เด้อ
น้องคลองอะไรที่จังหวัดอีกนะชนะ ฮะ ติดงานคลองเด็กเป็นยัง เขาจะเมื่อกิน
มามา
ติดยัง
พี่อ้อยวันอะไรพี่อ้อยวันอะไร
เราอะ ไป ไปแล้วคุณอยากไปกะอันเราเออเรา
ไปกะข้างในอืม
เราก็กิน เรากินข้าวอยู่เที่ยงแล้วแหละ
อืมลูกมากินข้าว
เราจะไปแล้วตื่นแล้ว อืม
ไปไหนเสียงเจ้า
ยัง
มีแม่มีเอื้อยบ่มีสาวบ่
อืมเรานอน ไปหยิบโทรศัพท์มาเลย
แม่แล้วนอน
เอาตื่นก่อน
แม่แล้วนอนบ่แม่นะ
มาหาเฮ็ด
แม่หาเห็ด
และน้ำมาเอาเต็มถุงยางเลย มันขนมนี่
ฮักกะมาบ่ มาเฮ็ดกลางคืน
ให้กลางคืนไปนอนจังอ่ะ ใช่
บ่ได้นอนนะ
นอนบ่หา
กาเฮ็ดก็สินอน
อ้าว
เก็บประคบแต่ว่าอยู่ในป่า
เออมาคือบุตรได้ใช่เลย
นี่คือบุตรบ่
เรามีกับบุตร คือที่นี้ แบบ
อืมกี่หินจะก็เอาทิม เบิ่งก่อน
นี่ก็เป็นยังไง
บ่แม่น
อืม
นี่มันที่เราจะหูว่ามันแข็งหรือบ่แข็ง
แข็ง
อืมทิม
กระทิม
ไป
หินเป็นทั้งแปลกหรอ
หนึ่งจาก
หินเผ็ดไม่ใช่เหลือง
อ่ะมันหนักไปใส่เลย
ที่แล้วสิ่งครับ สองคน เนาะ
เลยเลยสีก็ไปนำ ว่า
ขี่ยนต์มัน
ถ้ากินมันเจสแปดดิ
ถ้าเบื่อคือมุน อย่าไม่ระเบิดน้ำ ระเบิดเอานี่ละน้ำมันหอนแห้ง
โอ้ยอย่างเดี๋ยวพวกฝรั่งพวกขี่ยนต์มันสิได้
ไปกรุงเทพมันขี่ยนต์
เอาเคยขี่รถเมล์
ถ้าจะกินรถเมล์นะ
ห้าม อ้าวก็เคยพลัง
ไม่สิบ่เคยบ่ขี่รถเมล์นะ เจ้าเคยขี่อยู่ก่อน
เอา
พวกเราขี่รถเซ่ไปเห็นพี่น้อง
เอาบุหุเขาจะขี่บุขี่
รถโดยสารเขาก็เคยขี่ ขี่ก็มาจากไทย
โดยสารหรือโดยสาร
เอ้ยก็รถโดยสารเดี๋ยว
ไม่โหลดเขาสาร
บ่ได้ว่า ไผว่าว่ารถ ข่าวสารนะ
เชื่อเชื่อ
เอาพืช
มึงแหละไก่ตัวนี้นะ หาเผาเขาก็แม่น
หนกอ่ะมิดกลางคืนมาหายไปตลอด ห้องก็ทิ้นตาราง มาแล้ว
มันเป็นที่นอนใช่บ่ฮู้ ใครไปเอาผมมานอนมาผาดอยู่พี่
เอา
เอาอะไรเนี่ย
นี่มีขี้
บ่มีเวียกพลาดเล่น บ่มีเวียก
มากลัวข้าผมบักนอนมาผาดไปเนาะ
คนสะใจ
มันสะอาดอยู่บ่ตรงคุณ กูก็เปียกอ่ะ
บ่มีลมนะ
มันแล่นกายนะคน อ่ะอ่ะมัน
แล้วก็อย่างคนจะ ย่าไปอีกละ สองเสือไปละ สามเสือไป ถ้าไปโรงเรียนไม่นำออกไปเหนียวนะ
เราก็เห็น อย่าเดี๋ยวหาออกไปเหนียวไหมคะ
ดูกูบ่เห็นกูน่ะ
อ่ะอืม
เขาจะอยู่ในห้องเลยนะ
อยู่ในห้องไม่ใช่
ถ้าไปใช้จ้ะ
ต้องไฟดับมันเนี่ย
บ่เห็นได้
หักมัน
เอาเห็นเลย
บ่ล้มมุ้งคือตกซะ มาไปดึงมาบ่
โอกาสมานอนกันยัง
<laughs> มาไปดึงมาเอาบ่เลย
มึงเอามานอนมุกนะ
อ่ะ
มึงมานอนอยู่พี่
อืม
ขยับ
มันเหาะอยู่
ขยับนั่นคืออะไรก็ห้อง
มึงเมื่อมาเอ้า คือว่าเปิดพัดลมอยู่ว่ะ ก็มึง
แล้วก็
ขยับแบบ
แล้วก็ด้านไพ่ขนาด
ยุ่งกันหลายๆ เอาละ
ทำ
ในนอกนี่ เอาบกลางมุ้ง
ก็มึงกับเขาแล้วคือเก่า
กลางมุ้ง อืม ปลาตาดำ มัน
แซ่บไปหน่อย
อืม
ปลาคงหน่อย
เผ็ดแห้งก็แซ่บนัว
เอ้า ใครเอามาเนาะ
จ้ะ
มันมาเองมันน่ะ
เลย ค่ะ
เอาคนงามเอามา สีเขียวสีแดง ผมดำดำ
ผมพากันดำดำมันเนี่ย
ผมดำดำ ใส่เสื้อสีเงา
กินหมักแข้งมันมีวิตามิน
นั่งกินเขา คนอื่นบ่ได้นั่งกินเขาน้ำ
อ้าว
ให้สนังกินข้าวอยู่นี่ ปลากลางเวลาคือปลาของปลาของปลาของใหญ่
พูด บุตรเสือที่ฟ้า
ฮะ ปลาสีชมพู
เอาเถอะ บับเบิ้ล
ปลาสีชมพู ชมพูบอกสีชมพูสามคน
ขอให้น้ำน้ำ
จากกระเบื้องตี
พูดแบบ
มาถามอันนี้
พูดแบบกัน ชมพูอ่อนค่ะ
ไอ้สีชมพูแก่
กินให้เบิดจุพัก มันจังบ่พอ
ชมพูแล้วก็ของสีบัวก็ได้ ก็คือเออว่าสีม่วง
กินเลยกิน พอสิไปเลยนะ
ขึ้นมาต่อ
โตมันหัวลงเลยนะจ้า
ที่ตอนนั้นเลย
โต ทอดนาฬิตอก จุ่มน้ำก็เด้อจังหมัดมันเหนียว ไม่ตายเลย จุ่มน้ำมันจังจังหมัด
เราไปปะ
มันดีพี่น้อง
เอาตบอีก
เอาไปบ่ติกน้ำ
ขาวอยู่
แล้วจะกินชู กินเด้อเบิ้ง
ไปกินไงเป็น
มัดแม่ที่เผาอะไรบ่
อะไรเนี่ยนะ
นี่เอากิน ไปซื้อไปกินน้ำ
บ๊ายบายจับลุง โอ้ย ฉันก็พูด
ถ้าติ๊กน้ำไปน้ำบ่ แต่งตัวออกเดินทาง อืมป้าไปหันสลิด
ล้างมือ
ใครแต่บรรยากาศมื้อนี้สีครึมๆ
ได้อยู่ตรงนี้แล้ว
ใครเอาอีก
เอาเด้อเด้อ ไป ไอ้นะว่าน้ำมันนะฮะ มันจะเล่น
ขับสเร่งไปเอากาเลย
นี่ตกไว้นะกินหนาบ้านซื้อกินนะตกในเนยนะคะ
ดูหน้าบาวมอด เนี่ยมันเดี๋ยวเขากินแล้ว
ตกไปเลยนะ เอากระแบกกระเบื้อมานะ นี่มันก้อย
อืมอืมอืม
ก้อยเสน้าไว้
จูงคืน ไม่ได้เลย
กัดแน่เลย พอกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ